ในที่สุดนะคะ YG ก็ได้ฤกษ์ปักวันการแสดงที่ประเทศญี่ปุ่นของเด็กๆเบมอนแล้วนะคะ เริ่มต้นที่แรกที่คานากาวะนะคะ ที่ PMM Arena นะคะ ทั้งหมด 3 วันด้วยกันตอนแรกแอดนึกว่า 2 วันทุกคน พอมาดูจริงๆ คือโอ้ย 3 วันปังมากเวอร์นะคะ ก็คือวันที่ 14 15 แล้วก็ 16 มีนาคม ก็จะเป็นวันศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์นะคะ ซึ่งตอนแรกนะคะแอดเห็นมี 3 วันเราก็คิดว่าเอ๊ะสถานที่จัดงานมันเล็กๆหรือเปล่านะ แต่ว่ามาดูเนี่ยมันไม่เล็กเลยนะ ก็คือความจุเต็มที่ของเปีย MM Arena เนี่ยอยู่ที่ 12,000 ที่นั่งนะคะ แล้วก็สถานที่นี้นะคะก็คือเขาสำหรับการจัดคอนเสิร์ตโดยเฉพาะเลยนะ สวยนะเนี่ย อยากเห็นวันที่เบมอนไปขึ้นเล่นแล้วทุกคนดูดีมากนะคะ แล้วก็จังหวัดที่ 2 ก็คือไอจิจัดขึ้นที่พอร์ตมาเซนาโกย่า Exhibition Hall 1 นะคะ ในวันที่ 22 และ 23 มีนาคมนะคะ ก็คือวันเสาร์อาทิตย์นะ ในส่วนของพอร์ตเมเซนะคะ เขาไม่ได้บอกความจุที่ชัดเจนนะ แต่เขาบอกขนาดพื้นที่นะคะ ก็อยู่ที่ 20,000 ตารางเมตร ก็คำนวณคร่าวๆ เอาแบบหลวมๆนะคะ ก็อยู่ที่ 10,000 ถึง 12,000 ที่นั่งนะคะ ถ้าเสริมเก้าอี้เข้าไปได้อีกก็น่าจะประมาณ 13,000 ที่นั่ง ก็น่าจะพอๆกับที่โตเกียวนะคะ จังหวัดที่ 3 นะคะ ก็ที่โอซาก้านะ อันนี้แอดไม่แน่ใจนะคะว่าชื่ออ่านว่าอะไร แต่ถ้าอ่านตามความรู้พื้นฐานที่แอดมีอันน้อยนิดเกี่ยวกับภาษาญี่ปุ่นนะ ก็น่าจะอ่านว่าอาซุเอะอารีนาโอซาก้าแต่มันผิดก็อย่าว่าแอดนะทุกคน แอดไม่รู้จริงๆนะคะ ไม่แน่ใจว่ามันออกเสียงว่ายังไงนะ ก็จะจัดขึ้นในวันที่ 3 และวันที่ 4 เมษายนนะคะก็ในส่วนอาซูเอะอารีนาโอซาก้าก็จะเป็นศูนย์กีฬาในร่มนะ ซึ่งมีความจุ 10,000 ที่นั่งความจุสูงสุดเนี่ย น่าจะหมายถึงการเพิ่มเก้าอี้ได้เนี่ยนะคะ สูงสุดนี่คือ 16,000 ที่นั่งนะคะ เต็ม max นะ ก็ถือว่าเป็นศูนย์กีฬาในร่มที่ค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวนะคะทุกคน แล้วก็ในจังหวัดที่ 4 นะคะ ก็กลับมาจัดที่คานากาวะแต่ว่าในรอบนี้จัดที่ K Arena โยโกฮาม่านะคะ ในวันที่ 12 และ 13 วันเสาร์อาทิตย์นะคะ เดือนเมษายน เป็นอารีนาที่ใช้สำหรับการจัดคอนเสิร์ตโดยเฉพาะนะคะ ก็ในส่วนของ K Arena นะคะ ก็มีความจุอยู่ที่ 20,000 ที่นั่งโดยประมาณนะอันนี้นะคะ Treasure เขาก็เคยไปจัดคอนเสิร์ตมาแล้วด้วยนะคะ ก็ในรายละเอียดบอกว่าความจุอยู่ที่ประมาณ 20,000 ที่นั่ง เขาน่าจะใส่กันเต็ม max แล้วแหละนะคะ ถือว่าใหญ่มากนะ แล้วก็จัดถึง 2 รอบนะคะ แล้วก็ในรอบสุดท้ายจังหวัดสุดท้ายก็คือที่ฟุกุโอกะนะคะ ที่ฟุกุโอกะโกกุไซเซ็นเตอร์นะคะ ในวันที่ 19 และ 20 เมษายน ช่วงวันเสาร์อาทิตย์ด้วยเช่นเดียวกัน ก็ตามที่ระบุไว้หน้าเว็บไซต์นะคะ ก็จุได้ 10,000 คนนะคะ ในหอก็ประมาณนี้ก็จะเป็นศูนย์กีฬาเหมือนกันทุกคน ที่นี่นะคะมักจะมีการจัดการแข่งขันกีฬาอยู่เสมอนะ โอ้ยทุกคนอยากเห็นเด็กๆเบมอน perform แล้วอ่ะ อันนี้ก็รอนะคะว่าคิวต่อไป จากญี่ปุ่นเนี่ยจะเป็นประเทศไหนในเอเชีย อันนี้ค่อนข้างที่จะแน่ใจว่าเอเชียเนี่ยน่าจะเป็นท้ายตารางอย่างแน่นอนนะคะ ก็รอลุ้นจริงๆค่ะว่าไทยแลนด์นะคะจะได้วันไหน เชื่อว่าแม่นมแม่ใจเบมอนแล้วก็น้องๆหลายๆคนนะคะ ก็พร้อมแล้วที่จะไปดูเบมอนนะ อย่างที่แอดบอกนะคะแอดซื้อของไว้แล้วซื้อชุดเตรียมเครื่องหัวเครื่องผมใดๆนะคะ ไว้หมดแล้วนะคะบัตรได้หรือเปล่าไม่รู้นะ แต่เตรียมทุกอย่างไว้แล้วนะคะ เพื่อน้องๆโดยเฉพาะเลยทุกคน วันนี้ก็เอาสถานที่จัดงานของน้องๆเบมอนมาให้ทุกคนดูกันแต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็ถ้ามีอะไรคืบหน้าเพิ่มเติมอาจจะเอามาให้ดูกันนะ ช่องนี้อาจจะมาช้าหน่อยนะคะ บางทีก็ช้ามากนะคะแอดไม่มีทีมหลังบ้านนะ ก็ไม่ได้ไวเหมือนช่องอื่นที่เขามีคนคอย support นะทุกคน วันนี้ก็เอามาฝากกันในเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ